บรรยากาศรื่นเริงเมื่อคณะละครสัตว์แห่ไปรอบเมืองศรัทธาของม้าทรงในเทศกาลกินเจ บ้านเมืองที่สงบเงียบเป็นระเบียบและชีวิตเรียบง่ายของชาวประมงคือมนต์เสน่ห์ของภูเก็ตในช่วงปี 2510 ที่ถูกบันทึกผ่านเลนส์ของแสงจันทร์ลิ่มโลหะกุลแม้ตัวจะจากไปแต่ผลงานภาพถ่ายของศิลปินชั้นครูยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีโดยสมชายบำรุงวงศ์นักเขียนและศิษย์ที่ครูแสงจันทร์ถ่ายทอดวิชาให้ในบั้นปลายชีวิต ภาพถ่ายขาวดำ 30 ภาพถูกคัดเลือกมาจัดแสดงในนิทรรศการภาพถ่ายชั้นครูแสงจันทร์ลิ่มโลหะกุลสะท้อนความเปลี่ยนแปลงที่คืบคลานมาสู่เกาะที่ได้ชื่อว่าเป็นไข่มุกแห่งอันดามันก่อนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนเช่นทุกวันนี้
จะเรียกว่านักถ่ายรูปสารคดี ยุคแรกๆของไทยก็แล้วกันนะครับ ความโดดเด่นคือของแกก็คือการที่แกสามารถจับอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนนะฮะ ได้ดีนะฮะเพราะว่าแกเชื่อว่าการเมื่อภาพใดก็แล้วแต่นะครับทันทีที่แกกดชัตเตอร์ไปเนี่ยสิ่งที่แกได้ถ่ายไปบันทึกไปเนี่ยมันได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วอันนี้เป็นทัศนะของความเข้าใจต่อ อำนาจของภาพถ่ายในฐานะที่เป็นหลักฐานพยานทางประวัติศาสตร์
แม้ฐานะจะขัดสนแต่ศิลปินชั้นครูก็มุ่งมั่นทำในสิ่งที่รักโดยฝึกถ่ายภาพมาตั้งแต่อายุ 15 ปีกว่าค่อนชีวิตที่ออกเดินทางถ่ายภาพจนภาพชายขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมกล้องคู่ใจเป็นที่จดจำของชาวภูเก็ต ภาพถ่ายฝีมือครูยังโดดเด่นด้วยองค์ประกอบภาพและยังสามารถสื่ออารมณ์ได้อย่างลึกซึ้ง
พอดูภาพพวกนี้ค่ะ เรียบง่ายมีความ simple แล้ว เหมือนช่างภาพเขาจะเน้นทางด้าน emotion ของคนมากกว่า แล้วเขา จับความรู้สึกของ subject ในรูปได้ดีมากค่ะ เพราะเหมือนเขาไม่ได้แบบมากังวลว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงใส่แสงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขา document ตามความเป็นจริงจริงๆเขาไม่ได้พยายามที่จะให้ความเป็นจริงมัน ดู sensational
พูดถึงว่าย้อนยุคไปประมาณสัก40-50 ปีนะครับ ผมมองว่ามันก็เป็นมุมมองก็เก๋ครับจัดว่าเก๋ทีเดียวเพราะว่า คือผมไม่ได้มองว่าเรื่องของที่เขาจัดองค์ประกอบภาพแต่ผมมองรายละเอียดโดยรวมว่า มันมีความ ทันสมัยของมันอยู่ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างตัวหนังสือที่อยู่บนฝาผนังหรืออะไรเงี้ย ผมมองว่ามันบอกยุคบอกอะไรได้ น้อยน้อยที่เห็นช่างภาพที่ว่า ถ่ายทอดออกมาเป็นแบบนี้
แสงจันทร์ลิ่มโลหะกุลเป็นช่างภาพชั้นครูลำดับที่ 7 ในโครงการค้นหาครูถ่ายภาพไทย เพื่อเผยแพร่ผลงานของศิลปินที่แทบไม่เป็นที่รู้จัก เป็นอีกความพยายามในการบันทึกประวัติศาสตร์ถ่ายภาพไทย สะท้อนวิถีชีวิตและแนวคิดของผู้คนในภูเก็ตเมื่อ 50 ปีก่อน ผ่านภาพถ่ายขาวดำ 30 ภาพในนิทรรศการภาพถ่ายชั้นครู แสงจันทร์ลิ่มโลหะกุล จัดแสดงถึง 23 กุมภาพันธ์นี้ ที่คัดมันดูโฟโต้แกลเลอรี่สีลม